เป็นคนที่น่ารักมากก็จะเป็นแบบอย่างพี่โตโน่นะครับก็จะเป็น
สนิทกันอยู่แล้ว
พี่ที่ รู้จักที่รักกันมาตั้งแต่แบบอยู่ในบ้านแล้วนะครับผมยิ่งมาทำงานด้วยกันก็ยิ่งแบบ ฮากันเข้าไปใหญ่นะครับผม
ขอแต่งงานเลย
เวลา อยู่ในกองเนี่ยนะครับก็จะมีมุกต่างๆที่จะแบบว่าชอบแกล้งพี่ช่างหน้าช่างผมหรือแม้กระทั่งแบบ
อืม
เข้าฉากก่อนจะเข้าฉากช่วง blocking ก็จะมีแบบแซวผู้กำกับบ้างก็จะมีเยอะแยะมากครับ
แซมพุ่มกับด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
เป็นพี่ที่กดนะ
ผู้กำกับน่ารักครับคือพี่สันเป็นคนที่น่ารักมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่หัวเราะได้ทุกเวลาจริงๆแม้กระทั่งถ่ายตั้งแต่เช้าจนถึงแบบตีหนึ่งเที่ยงคืนแบบว่า
เหรอ
ค่ำดึกดื่นแค่ไหนก็จะแบบมีอารมณ์ให้ทุกคนแบบว่าขำได้ตลอดเวลา
เขาดุไหมฮะ
เขาไม่ดุครับไม่ดุครับแต่ว่าเขาจะด่า
เออ
เราเล่น
ไม่ดุแต่กัดเล็กน้อย
คือเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากครับคือเวลาที่บางอย่างที่ เขา บางทีเขาต้องเร่งรีบกับเวลาเพราะว่าบางทีมันเวลาไม่ได้ก็จะแบบว่า
อืม
ต้องเต็มที่กับงานมากๆก็คือจะแบบ กำชับทุกคนว่าตั้งใจนะตั้งใจนะ
รีบนะพูดให้เข้าใจว่าเหตุผลเพราะอะไรเวลาไม่พอแล้ว
อย่า พูดแล้วฟังพูดแล้วต้องฟังอย่าแบบคุยกันอะไรเงี้ยก็จะแบบมีตักเตือนบ้างเล็กน้อย
อืม อืม ผมก็อยู่ในกองถ่ายก็ เป็นเพื่อนเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันก็มีเรื่องแบบว่า โอ้โหคุยกันเมาส์กันทั้งวันแน่นอนเลย
มากครับพี่สนก็จะเป็นคือแต่ละคนก็จะมีเรื่องที่จะมาคุยต่างกันครับเพราะว่า
อืม
บางอย่างเคมีจะเข้า
เออพี่เดี๋ยวก่อน พูดถึงสวนกันเนี่ยผมเคยไปดูเขาคุยกัน
ยังไง
ฟังกันรู้เรื่องได้ยังไงอะ
จริงเหรอฮะพูดอย่างนี้จริง พูดอย่างนี้จริงเหรอครับ
ติดมอเตอร์ทำไมอะ
ไม่คือเป็นภาษาที่เราคุยกันเข้าใจครับเพราะว่าเราเป็นคนพูดเร็วกันทั้งคู่
เออ ใช่
อ๋อเป็นคนพูดเร็ว
แล้วก็ ใช่แล้วก็แบบฮะ
อ่า
เฮ้ยมานี่ดิขออีกทีนึงช้าๆดิอะไรจะมีเยอะเหมือนกันที่แบบว่าหลายๆคนจะแบบไม่ค่อยรู้ว่ากันกับพี่สนจะแบบคุยกันเรื่องนึงอะไรอย่างนี้พี่โน่กับกันก็จะเรื่องนึง
อืม อืม
ซึ่งแต่ละคนที่เข้ามาคุยเนี่ยก็คือเคมีแต่ละเรื่องก็จะตรงกันบางเรื่องคุยกับคนนี้ได้บางเรื่องแบบโอเคปรึกษาคนนี้ดีกว่าอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วอย่างเรื่องผู้หญิงนี่คุยกับใคร
อันนี้จะเป็น
พี่โน่
พี่สนนะครับพี่สน
เอออ๋อ
ก็
เอาทำไมอ่ะ
ส่วนพี่โตโน่เนี่ยจะเป็นเรื่องของการแย่งผู้หญิงกันมากกว่า
อ๋อ
ครับแต่
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่เรือนแพในจออย่างเดียวนะนอกจอด้วย
ว่าพี่สนเนี่ย
น้องจอด้วย
อย่างแบบว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่แบบว่า ตอนนั้นจำได้ว่าที่พี่แอรินครับเข้ามาถ่ายวันแรกปุ๊บพี่โน่ก็แบบเอาละมองหน้าทำตาหวานใส่ละปุ๊บเฮ้ย พี่โน่ คนนี้ผมขอ อะไรอย่างงี้
ขอเลย
คือไม่คือเป็นแบบว่า
เออพูดกันง่ายๆอะตรงๆซื่อ
คือแบบผมขอคือแบบพี่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยคือให้เขาแบบได้มีชีวิตที่มีความสุขเถอะ
ๆไปดีเถอะเออ เออ
แล้วก็พี่โน่แบบเฮ้ยกัน
ก็มีส่วนที่เป็นความจริงอยู่ครับ
แกก็จะแบบว่าเล่นกับเรากลับอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พอมาถึงแบบ
อืม
อีกวันหนึ่งปุ๊บกันได้มีโอกาสไปเดินแบบกับพี่แอรินด้วยซึ่งเขาก็จะไปเดินกับแฟนเขาอะไรเงี้ยก็มาบอกพี่โน่ว่าพี่โน่ครับ
อืม
พี่รู้เปล่าเขามีแฟนแล้วพี่โน่ทำเงี้ยครับ เขามีแฟนแล้วเหรอ คือเป็นคนที่อกหักได้ท่าได้มันนอกมาก จะบอกว่าพี่โน่
โถคนในเมือง
นะครับก็นั่นแหละครับก็คือจะมีความบ้านนอกด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งกันแล้วก็พี่โน่แล้วก็จะบอกว่าพี่สนก็เรื่องนี้หลายๆคนอาจจะเห็นว่าพี่สนเล่นละครได้ดีขึ้นมากๆก็คือ
ใช่ใช่
จะบอกว่าที่เล่นละครได้ดีเนี่ยต้องยกผลประโยชน์ให้กับกันกับพี่โน่ด้วย
เพราะ
เพราะว่าเขาซึมซับความบ้านนอกจากกันกับพี่โน่เยอะมาก
เออปกติเขาในกรุงในเมืองอินเตอร์ในแบบอยู่ดีๆไงพอมาเจอกันนอกปุ๊บโอ้กลับสุพรรณเลย
ใช่ครับ ครับผมก็คือแบบเขาจะได้เห็นแบบธรรมชาติได้เห็นโลกที่มันกว้างใหญ่ไพศาลมากขึ้น
แต่จริงๆแล้วพี่ว่า เสน่ห์ของความเป็นคนต่างจังหวัดดีนะมันทำให้เราเป็นธรรมชาติแล้วก็ทำให้เราเออ
เข้าถึงคนแบบ
ใช่
ใช่
ได้
มันมีความ
ได้ง่าย
ง่าย
ซื่อมีความ
ขึ้นอืม
เรียกว่าเป็นความน่ารักของคนต่างจังหวัดนะ
ครับ
อืม
ผมว่า
เรียกว่าเสน่ห์ครับเวลาที่แบบ
ดีดีดี
เจอใครอะไรเงี้ยแล้วแบบเนี่ย
เจอไข่
เจอใครไม่ใช่เจอไข่
เอออ๋ออ๋อ พี่คงจมูกเพี้ยนไป
ก็ สำเนียงสุพรรณสำเนียงแบบพี่ก็เป็นคนที่
อืม พี่เป็นชลบุรี
ชลบุรีนะครับ
พี่เป็นคนที่ชลบุรีที่อื่นพี่เป็นใครไม่รู้
เออพูด
อย่างน้อยก็มีขำอ่ะ
เออก็ได้อยู่ได้อยู่
เราก็ขำกัน
นะครับพูดเหนื่อยนี่ผมนึกถึงน้องมาร์กเลย
เออ
เออ
นะ
น้องมาที่มีแฟน11คนใช่ไหมครับ
แต่เราว่าเราอยู่เรือนแพนะแล้วไปมาร์กได้ไงเนี่ย
เออ ไม่พูดถึงศิลปินใหม่นี่เองนะครับเอางี้ดีกว่าละครก็สนุกทั้งนอกจอในจอ
เออเออเออ
ครับ
น่าติดตามจริง
ต้องติดตามมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นละครที่
ใช่
น่าชมมากๆทั้งผู้กำกับที่เขาแบบตั้งใจทำมากๆแล้วก็บทประพันธ์ที่อมตะมากๆจากไม่ว่าจะกี่ครั้งที่ทำก็ได้รับความนิยมจากทุกๆคนนะครับผมยังไงก็ใครที่ยังอยากให้เรือนแพได้รับความนิยมอยู่ก็อย่าลืมติดตามละครเรือนแพเวอร์ชัน2554
แล้ว production ก็ดีฉากก็สวย อืม
นี้ด้วยนะครับ
อืมรางวัลวิวทิวทัศน์ยอดเยี่ยมเนี่ย
ๆให้ฝากผลงานเลยแล้วกันครับ
ครับผมฝากผลงานครับพี่ดิว
พี่ไม่ค่อยมี
อ๋อพี่ไม่ค่อยมีครับ
เอากันก่อน
ครับกันครับก็ฝากผลงานนะครับผมกับละครเรือนแพนะครับเป็นละครเรื่องแรกในชีวิตของนภัสอินใจเอื้อนะครับหรือว่าการเดินสตาร์นี่เองนะครับผมก็
อืม
<laughs> เป็นละครที่ตั้งใจมากๆครับถึงแม้ว่าจะเล่นแข็งไปบ้างนะครับผมยังไงก็
ไม่นะไม่ไม่เลย
อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็จะมีเพลงต่างๆมากมายในละครเรื่องนี้นะครับที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดกลับมาถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นเพลงเก่าๆด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเพลงใหม่อย่างเพลงข้างๆหัวใจนะครับแล้วก็จะมีเพลงวันเพ็ญครับที่จะเป็นอัลบั้มด้วยนะครับเป็นอัลบั้มเพลงประกอบละครเรือนแพนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็วางแผงแล้วครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็อย่าลืมซื้อนะครับผมวางแผงขายกัน
อืม
ตามที่ที่มีขายนะครับตามที่ที่มีขาย
ทั่วบ้านทั่วเมือง นะทั่วบ้านทั่ว
มีทั้ง
ทั่วบ้านทั่วเมือง
เมือง
ซีดี
ครับ
มีวีซีดีไหม
มี VCD คาราโอเกะด้วยครับก็จะมีมิว
มีซีดีคาราโอเกะ
อืม
สิกวิดีโอต่างๆแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอคาราโอเกะด้วยซึ่งตอนนี้วางแผงแล้วนะครับใครที่อยากอยู่บ้านมีไมค์เปล่าๆเนี่ยอย่าลืมซื้อเพลงนี้ไปร้องด้วย
ด้วย มีไมค์เปล่า
ไม่เบา
นะครับเพราะว่าเพลงเพราะทุกเพลงครับ
ๆโอเค
ๆไม่มีเครื่องนะอยู่บ้านเบาๆไม่มีเครื่อง
ครับไม่มีเครื่องเล่นมีไมค์เปล่าๆก็ซื้อซีดีไปนะครับลองดู
ใช่ ครับ
นะแล้วก็ติดตามกันวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยครับ
เออกูยัง ใช่ ครับผมเฮ้ย เหมือนก่อนขอบคุณสถานที่นะขอบคุณน้องกันก่อน
อ่า
นะฮะเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่ดีในการสืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับผมร้องเพลงลูกกรุงได้เพราะมากร้องเพลงลูกทุ่ง
ครับ
ใช่
ก็เพราะร้องเพลงสตริงก็เพราะเป็นคนที่แบบว่ารวบรวมความเป็นสมัยใหม่และความเป็นสมัยเก่าไว้ อยู่ด้วยกันอย่างลงตัวครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องกันมากขอบคุณจริงๆนะครับผมแล้วก็
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้นะครับผมเอสพนาดรัชดาอาคาเฟ่ครับผม
แน่นอนครับถ้าอยากเข้ามาร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆนะฮะมาสดๆซิงๆกับเรานะฮะมาชมศิลปินที่คุณชื่นชอบร้องเพลงแบบนี้นะครับเข้าไปที่
ครับ
www.facebook.com/actchannel เลยครับนะฮะแล้วก็ไปพูดคุยกันนะครับแล้วก็ติดตาม
หวั่นใจมันจะเกิดขึ้นมาไม่ดีขึ้น
นะ
ครับอยู่หน้าล่างนี้นะครับผม
ที่ไม่ได้ บังคับสุดๆเลย
พูดขนาดนี้มันต้องทำแล้วแหละ
ต้องทำอ่ะ
นะฮะยังไงก็ไปติดตามแล้วก็พูดคุยกับเราได้เจอกันใหม่นะฮะเสาร์หน้านะครับ9โมงถึง10โมงทาง Act Channel นั่นเองวันนี้เราจะลาไปด้วย1เพลงจากกันเดอะสตาร์ครับผม
ใช่
ครับ
ครับแป๊บนึงซับหน้า